เอ้าวันนี้ก็ คุกกี้มาดอกนะครับ <laughs> คุกกี้มาดอกนะครับ ก็ มาเริ่มกันเลยนะครับผม โอเคตอนนี้ผมก็เต็มแม็กแล้วแหละ ไม่อยากจะขิงเท่าไหร่ครับเพราะว่า มีทอง 900,000 กว่าแล้วเพชร 18,000 ครับ โอเคเราก็จะไปเริ่มกันเลยนะครับผม ก็แผนที่ขี้กากนะครับแผนที่กากๆครับผม โอเคนะครับ มาละ โอ้ลดเสียงก่อนแป๊บหนึ่งลดเสียงก่อน โอเค ล็อกไปเลยครับล็อกไปเลย โอ้ว้าวดูนี่สิ กินให้หมดให้หมดเดี๋ยวมีทีเด็ดครับผมเดี๋ยวมีทีเด็ดนะ โอ้โห โอ้โหเยี่ยม ยิงยิง สวบสวบสวบ อะไรเนี่ยตัวเอง ยำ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  ว้าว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 ยำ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  ตั้ม ปล่อยลำแสง เยี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย สัวสัวสัวพ่นไฟในน้ำครับโอ้เยี่ย อุ้ย สัว เก็บผลครับ มาทอง สัว นี่ท้าทายท้าทาย โอ้ว้าว ชนไปเลยไม่กลัวครับไม่กลัว ไม่ กินปลาวาฬเป็นอาหาร ระเบิด สัวสัวสัว นี่ดมแก๊สเลย ไปแล้วไปแล้วมุดมุด นี่ระเบิดไปมาไม่กลัวครับ พี่ถึกอยู่แล้วครับ โอ้ สวบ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  ยำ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  ไอ้ วายตานกระแสน้ำครับผม ว่ายขึ้นไปว่ายขึ้นไป ว่ายช้านิดหน่อยนะครับผม ระเบิดเยอะจังวะเฮ้ย ให้หมดให้หมด มาเลย เอา โอเคก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็มาเล่นแค่นี้นะครับ ไม่มีอะไรมากครับผมเล่นชิวๆนะครับ โอเคนะครับผมวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับแก้ คงขี้มาด้องนะครับวันนี้ก็ แค่นี้นะครับบุ้ม เจอกัน very good.